สวัสดีค่ะ พบกับครูน้อยตามสัญญานะคะ ว่าคลิปนี้ครูน้อยจะมาจับฉลาก ใครที่จะเป็นผู้โชคดีได้รับชายชลต้นนี้ไปเลี้ยงดูนะคะ ในกระถางนี้มี2ต้นนะคะ เป็นบอนสีที่ครูน้อยผ่าหัวเอง แล้วครูน้อยจะทำแบบนี้ ติดต่อกันจนกว่าชายชลที่ครูน้อยเก็บไว้แจกลูกค้าจะหมดนะคะ อันนี้นะคะ เมื่อคืนครูน้อยทำสลากสำหรับลูกค้าไว้ ในนี้มีชื่อลูกค้าของครูน้อยทุกคนนะคะ ประมาณ100กว่าคน ก็มีไม่มากนะคะ เพราะว่าครูน้อยไม่ได้ขายบอนสีเยอะ อีกอย่างของครูน้อยนี่ก็ไม่เรียกว่าสวนบอนสีนะคะ เป็นบอนสีที่คุณน้อยเลี้ยงไว้ดูเล่นเองแล้วมันเยอะครูน้อยก็เลยเอามาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะครูน้อยมีตู้อบอยู่หลังเดียวนะคะ เนี่ย เป็นขนาด3เมตรคูณ6เมตร ในนั้นก็จะเป็น บอนสีต้นเล็กๆนะคะ ที่ครูน้อยอนุบาลไว้ พอใหญ่แล้วครูน้อยก็จะออกมาไว้ข้างนอกนะคะ เนี่ย ออกมาไว้ข้างนอกทั้งหมดเลย จริงๆมีมากกว่านี้นะคะ แต่อยู่คนละทิศคนละทางค่ะ รอบบ้านเลย ไม่มีที่จะวางนะคะเอาก่อนที่ครูน้อยจะจับฉลากนะคะ เดี๋ยวครูน้อยจะมาขายบอนสีก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนๆได้รับรางวัลแล้ว หนีครูน้อยไปอีกนะคะ ครูน้อยจะให้ดูต้นนี้นะคะ อันนี้องค์หญิงทอฝันค่ะ องค์หญิงทอฝันจะเป็นแบบป้ายกับไม่ป้ายนะคะขอโทษนะคะ แบบด่างกับไม่ด่าง อันนี้เลี้ยงไปเลี้ยงไปอาจจะด่างก็ได้นะคะ เอามาดูต้นนี้ค่ะ ต้นนี้อันนี้ครูน้อยเลี้ยงไว้นานแล้วนะคะ เขาทิ้งใบไปแล้วเขางอกขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวครูน้อยจะบำรุงให้ใบใหญ่นะคะ เนี่ย ให้ใบใหญ่แบบ อีเหนา แบบผีเสื้อสมุทรแล้วก็แบบ ไก่สุดสงวนนะคะ เนี่ยนางวาลีเนี่ย อันนี้ใหญ่มากนะคะ อันนี้ลูกไม้ของครูน้อยเหมือนกัน ส่วนต้นนี้หริภุญชัยค่ะ วันนี้ครูน้อยก็มีมาแบ่งนะคะ ถ้าใครอยากได้บอนสีแบบนี้ อันนี้เพชรเจ็ดสี เพชรเจ็ดสีตอนนี้ครูน้อยผ่าหัวไว้เยอะเลยนะคะกำลังแตกเลยแล้วก็ด่างทุกต้นเลยนะคะ วันนี้ครูน้อยจะมีบอนสีมาไม่มากนะคะ ลูกน้อยขอโทษนะคะ ลูกค้าครูน้อยจะมีไม่มากนะคะ เนี่ย มีแค่นี้เอง แต่เป็นลูกค้าที่น่ารักทุกคนเลยค่ะ บางคนนี่ซื้อแทบจะทุกคลิปที่ครูน้อยลงคลิปเลยนะคะ วันนี้ดูซิว่าใครจะได้เป็นผู้โชคดี สำหรับองค์หญิงทอฝันต้นนี้นะคะ ในกระถางมี3ต้นนะคะ อันนี้ครูน้อยขอ150 บาทค่ะ ใบเขาจะแดงสวยเลยนะคะ เนี่ย เลี้ยงไปเลี้ยงไปเขาอาจจะด่างสวยก็ได้นะคะ เนี่ย ถ้าสมมติว่าใครไม่รับนะคะ ครูน้อยอาจจะเอามาแยกกระถาง แล้วเลี้ยงดูซิเผื่อเขาจะด่างสำหรับต้นนี้ตอนแรกครูน้อยเลี้ยงไว้ต้นเดียวนะคะ อันนี้ก็แตกกอมาหลายต้นเลยนะคะ เนี่ย เลี้ยงบอนสีต้องใจเย็นๆนะคะกว่าจะได้ขนาดนี้ก็เป็นปีนะคะ เนี่ย จนเขาผ่านร้อนผ่านหนาวมาแล้ว ใครสนใจต้นนี้นะคะ ฟอร์มกอนะคะ150 บาทค่ะ ต่อไป ต้นนี้ด่างเกยชัยค่ะ ด่างเกยชัยต้นนี้ครูน้อยว่าหัวใหญ่นะคะเพราะว่าเป็นบอนสีที่ทิ้งใบแล้วเขางอกขึ้นมาใหม่แล้วใบเขาใหญ่มากเลยเนี่ย ต้นนี้ครูน้อยก็ขอ150 บาทนะคะ เป็นบอนสีที่มีหัวนะคะ ต่อไปต้นนี้ ต้นนี้เป็นยอดมงกุฎนะคะ เนี่ย ใบสุดท้ายที่เขาออกมาด่างสวยมากเลย เพื่อนๆดูใบเก่าเนี่ยใบเก่าครูน้อยตัดออกมาเช้าเนี่ย ครูน้อยเลี้ยงไว้เลี้ยงทิ้งๆกว้างๆเลยนะคะครูน้อยกล่าวว่าเขาไม่ด่างไม่สวยครูน้อยก็เลยไปไว้ ตากแดดตากฝนนั่นแหละทีนี้ใบเขาขึ้นมาใหม่แบบนี้โอ้โหสวยมากเลย อันนี้ใบเขาสูงครูน้อยเลยตัดออกนะคะ ต้นนี้ครูน้อยขอ150 บาทนะคะเพราะว่าต้นเขาใหญ่แล้ว เนี่ยใบเขาใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย ครูน้อยเพิ่งตัดใบออกมาเช้า ใบที่ออกใหม่เขาจะได้ใหญ่นะคะเนี่ย สวยมากเลยนะกัดสีสวยมากเลยนะ ต้นเขาใหญ่นะคะนี่รอยที่ครูน้อยตัด ต้นเขาใหญ่แล้วเลี้ยงไว้นานพวกนี้เลี้ยงนอกตู้ทุกต้นนะคะ อันนี้ครูน้อยขอ150นะคะยอดมงกุฎ ยอดมงกุฎต้นเล็กนี้ ครูน้อยขอ100 เดียวนะคะ ไม่แน่เดี๋ยวเขาอาจจะกัดสีสวยกว่าต้นนี้ก็ได้นะคะ เพราะเขาสวยมาตั้งแต่เล็กเลยเนี่ย ส่วนต้นนี้เพิ่งมาสวย ต้นนี้ขอ100 บาทนะคะ อันนี้ยอดมงกุฎ2นะคะ อันนี้ยอดมงกุฎ1ต่อไปต้นนี้ม้าเฉียวค่ะ ม้าเฉียวกัดสีแล้วนะคะเนี่ยอยู่ในกระถาง5 นิ้วต้นนี้ครูน้อยขอ100ค่ะ ม้าเฉียว ต่อไปต้นนี้พญามนค่ะ กำลังแทงยอดมาใหม่นะคะ ก็ขอ100 บาทค่ะพญามน ต่อไปต้นนี้ลูกไม้ค่ะ ลูกไม้ตอนแรกมีใบใหญ่อยู่ใบหนึ่งสูงมากครูน้อยเลยตัดออกให้เหลือใบเท่าๆกัน ใบนี้อาจจะช้ำน้ำไปนิดนึงเพราะว่าครูน้อยเลี้ยงข้างนอกนะคะโดนแดดโดนฝนช่วงนี้ฝนตก บ่อยๆครูน้อยก็ปล่อยตากฝนนั่นแหละ ต้นนี้ก็ขอ100 บาทนะคะ ต่อไปต้นนี้ ต้นนี้ครูน้อยจำชื่อไม่ได้ค่ะ แต่ใบเขาสวยนะคะแข็งแรงเลยก้านแข็งไม่ต้องค้ำเลยค่ะ ต้นนี้ครูน้อยขอ150 บาทค่ะ สวยเลยนะคะสูงประมาณเกือบฟุต ต้นนี้เขามีดอกนะคะเนี่ยหัวเขาแก่แล้วครูน้อยตัดดอกออกเพราะว่าครูน้อยไม่ได้ผสมเกสร ครูน้อยไม่ค่อยมีความสามารถในการผสมเกสร ที่ไม่ได้ผสมเพราะว่าพอกว่าจะไม่เห็นอีกทีดอกเขาก็บานแล้วผสมไม่ทันค่ะ ก็เลยผ่าหัวเอาดีกว่า บางทีก็ปาดจอม ต่อไปต้นนี้ ตัวนี้สุนทรภู่ค่ะ สุนทรภู่ต้นนี้ต้นใหญ่นะคะเนี่ยใบที่ครูน้อยตัดไปใบใหญ่มากนะคะ ครูน้อยต้องการให้ใบที่เขาเกิดใหม่มากัดสีสวยแล้วก็ใบใหญ่ครูน้อยก็เลยตัดใบเก่าออก ครูน้อยไม่ชอบบอนสีที่มีใบเยอะๆครูน้อยว่าจะทำให้ใบเขาไม่งาม ต้นนี้ครูน้อยขอ130 บาทค่ะ อันนี้นะคะต่อไปอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้เป็นไม้มีชื่อนะคะไม่ใช่ลูกไม้แต่ครูน้อยจำชื่อไม่ได้ แต่เขากัดสีสวยเลยนะคะเนี่ย ต้นนี้ขอ130 บาทค่ะ เนี่ยเขากำลังแทงยอดมาใหม่ ไม่รู้แทงยอดหรือแทงดอกเห็นเพราะว่าใบสุดท้ายสั้นๆ สังเกตบอนสีที่เขาจะออกดอกนะคะใบสุดท้ายเขาจะ ใบเล็กๆนะคะแคละแกนๆถ้าเราไม่เอาดอกเราก็ตัดออกแล้วใบที่เขาเกิดใหม่ก็จะใหญ่นี่เขากัดสีสวยเลยนะคะเนี่ย สีออกน้ำตาลสวยนะคะเนี่ยขอ130 บาทค่ะ ต่อไปต้นนี้ ต้นนี้หริพุนชัยค่ะ เนี่ยอันนี้นะคะโตขึ้นเขาจะเป็นแบบนี้นะคะเนี่ย หริพุนชัย อันนี้ต้นเล็กนะคะครูน้อยขอ100 บาทค่ะ เลี้ยงไม่นานนะคะเขาก็จะกัดสีแบบนั้นเลย รู้สึกจะมี2ต้นนะคะ ไม่แน่ใจว่าต้นเดียวกันหรือเปล่าหรือ ติดมากับดิน อันนี้ขอ100 บาทนะคะ เลี้ยงง่ายโตเร็วค่ะแป๊บเดียวเดี๋ยวก็จะโตเท่าต้นนู้นเลยนะคะ ต้นนั้นครูน้อยก็ไม่ได้ซื้อต้นใหญ่มานะคะเนี่ย ต่อไป ต้นนี้บางแก้วค่ะ บางแก้วนี่กัดสีทุกใบเลยนะคะ ต้นใหญ่แล้วนะคะเนี่ย ทิ้งใบตัดใบอะไรไปบ้างต้นนี้ขอ150 บาทค่ะอันนี้คือใบสุดท้ายนะคะเนี่ย เวลาเขายังไม่กัดสีจะคล้ายๆแบบนี้ ค่อยๆกัดสีมาเรื่อยๆพอเต็มฟอร์มก็จะสีแบบนี้เลยนะคะ ต้นนี้บางแก้ว150 บาทค่ะ ต่อไปต้นนี้ ครูน้อยคิดว่าเป็นมิ่งมหามงคลนะคะเนี่ย ต้นเขาใหญ่แล้วนะคะเนี่ยอยู่ในกระถาง6 นิ้ว ขอ150 บาทค่ะ นี่นะคะ เป็นทรงพุ่มสวยเลยไปเปลี่ยนเป็นกระถาง8หรือกระถาง10ได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้เขาต้นใหญ่แล้วนะคะเนี่ย มิ่งมหามงคลนะคะ ต่อไปลูกไม้ฟอร์มกอค่ะ ในกระถางนี้มี3ต้นนะคะเนี่ย ใบแบบนี้ต้นหนึ่ง แล้วก็ใบแบบนี้อีกต้นหนึ่ง ส่วนต้นเล็ก น่าจะเหมือน ต้นใหญ่นี่แหละ ต้นนี้ขอ130 บาทค่ะเป็นลูกไม้ฟอร์มกอนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวครูน้อยจะมาจับฉลากนะคะว่าใครจะเป็นผู้โชคดีสำหรับคนที่ครูน้อยจับฉลากชื่อมาได้นี่ให้แจ้งมาทางไลน์นะคะถ้าใครมีแต่เบอร์โทรไม่มีไลน์ ก็ทักไลน์มาได้นะคะ จะได้แจ้งที่อยู่มาสำหรับลูกค้าเก่านะคะครูน้อยจะมีที่อยู่ทุกคนแล้วแค่แจ้งมาในไลน์ว่ารับทราบแล้วครูน้อยจะให้เวลาแค่ครูน้อยลงคลิปใหม่นะคะถ้าครูน้อยลงคลิปใหม่ครูน้อยก็จะจับฉลากใหม่ถ้าสมมุติว่าต้นนี้ไม่มีใครรับครูน้อยก็จะเอาต้นนี้แหละมาจับฉลากใหม่ว่าใครจะเป็นผู้ได้ และ ถ้าสมมุติว่าต้นนี้มีคนรับแล้วคลิปต่อไปครูน้อยก็จะมีต้นอื่นมาจับฉลากค่ะ ครูน้อยมีกระบะหนึ่งนะคะสำหรับชายชลที่ครูน้อยผ่าหัวเองชุดนี้นอกนั้นเขาเขียวหมดเลยเขาได้แดงแค่ไม่ถึง10ต้น ครูน้อยก็ไม่ขายเลยนะคะครูน้อยจะมาจับฉลากสำหรับชุดใหม่ที่ครูน้อยผ่าหัวตอนนี้กำลังงอก รู้สึกว่าใบแดงสวยด้วยนะคะ เอาละค่ะครูน้อยจะมาจับฉลากนะคะ ครูน้อยต้องขอบคุณลูกค้าทุกคนนะคะที่อุดหนุนครูน้อยเป็นประจำเลยอันนี้ถือว่าเป็นการตอบแทนที่ลูกค้าอุดหนุนครูน้อยนะคะอาจจะเล็กน้อยเพียงเล็กน้อยเพราะว่าอาจจะไม่ได้มีค่ามากมายอะไรแต่ก็มีค่าต่อจิตใจนะคะเพราะครูน้อยต้องการให้ต้นไม้ที่ครูน้อยรักให้กับ ลูกค้าที่น่ารักของครูน้อยทุกคนค่ะ ในนี้มี100 กว่าคนนะคะ เมื่อคืนนี้ครูน้อยทำจน6 ทุ่มเลย กว่า จะพิมพ์ชื่อแต่ละคนพิมพ์ชื่อเบอร์โทร พิมพ์ชื่อจังหวัด แล้วก็มาม้วนใส่นะคะ มาดูสิคะว่าใครจะได้ นี่นะคะผู้โชคดีคนแรก ส่วนรายชื่อพวกนี้ครูน้อยก็จะยังเก็บไว้นะคะ เอาไว้จับฉลากครั้งต่อไปนะคะ เอามาดูนะคะ ผู้ที่โชคดีอยู่จังหวัดนครราชสีมานะคะเนี่ย เพื่อนๆดูนะคะ อยู่จังหวัดนครราชสีมา เบอร์โทรศัพท์ ลงท้ายด้วย8714ขึ้นต้นด้วย082ใครที่อยู่จังหวัดนครราชสีมา เบอร์โทรขึ้นต้นด้วย082ลงท้ายด้วย8714เตรียมลุ้นกันนะคะ ผู้ที่โชคดีคือ คุณปัญญาค่ะ คุณปัญญาถ้าเกิดมีไลน์ของครูน้อยแจ้งมาเลยนะคะ หรือถ้าไม่มี ไลน์ก็โทรมาเลยนะคะจะเป็นลูกค้าที่รับบอนสีจากครูน้อย1ต้น2ต้น3ต้นหรือ10ต้นครูน้อยให้สิทธิ์เท่ากันหมดเลยนะคะ นี่นะคะ อย่าลืมนะคะครูน้อยให้เวลาแค่ครูน้อยลงคลิปต่อไปถ้าครูน้อยลงคลิปต่อไปแล้วคนที่มีรายชื่อนี้ไม่ติดต่อกลับมาครูน้อยถือว่าสละสิทธิ์นะคะครูน้อยจะจับคนอื่นต่อค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะสำหรับใครที่ ดูคลิปนี้แล้วเป็นลูกค้าใหม่ สั่งจองมาได้เลยนะคะ แล้วครูน้อยจะพิมพ์ชื่อใส่ขวดโหลแบบนี้ ซึ่งท่านก็จะมีสิทธิ์ในครั้งต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ